ข่าวดวงbyดวงดีกลับแล้วนะครับ วันนี้ไปส่องเพจของอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานะครับ หมอดูระดับประเทศเลยนะครับ ออกมาทำนายนะครับ แล้วมาโพสต์นะครับ หน้าเพจของอาจารย์นะครับ พูดถึงเรื่องของ สี่ ราศีเตรียมพร้อมรับข่าวดีเรื่องของการงานนะครับ จะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยววันนี้อ่านให้ฟังนะครับ แต่ก่อนฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็น้อมรับคำทำนายในราศีที่ตัวเองเกิดด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับราศีของตัวเองนะครับ ทิศทางดวงจะได้เป็นในทางที่ดีนะครับอ่ะราศีแรกนะครับที่อาจารย์ช้างทำนายนะครับ คือชาวราศีเมถุนนะครับ ก็งานนะครับเกี่ยวกับการค้าขายจะราบรื่นดีนะครับ มีดวงดาวแห่งการเจรจานะครับที่ลงตัวส่งผลกำไรยอดขายคึกคักนะครับ ราศีต่อมานะครับคือชาวราศีธนูนะครับ งานโดดเด่นมีความก้าวหน้านะครับ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะครับ รวมถึงงานทางไกลเนี่ย เตรียมพบกับข่าวดีได้เลยนะครับ ราศีต่อมานะครับคือชาวราศีพิจิกนะครับ การงานเนี่ยพบเจอความเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่นำไปสู่ความมั่นคงนะครับ มีความแน่นอนนะครับ มีโชคจากด้านการเจรจาติดต่อนะครับ และปิดท้ายที่ชาวราศีเมษนะครับ การงานเนี่ยค้าขายมีการขยับขยายนะครับ ไปสู่จุดที่ทำให้เติบโตก้าวหน้านะครับ เน้นช่วงกลางเดือนข่าวดีจะตก เข้ามานะครับ ข่าวดีจะตบเท้าเข้ามานะครับ อ่ะ นี่คือสี่ราศีที่อาจารย์ช้างนะครับ โพสต์นะครับ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับหวนดวงนะครับ อยากให้เราไปอ่านข่าวของหมอดูท่านไหนนะครับ ติดต่อหรือก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ วันนี้นะครับไปละ บาย